ท็อปรถใช้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช้เสร็จแล้วเอานี่กุญแจคืนเอง รถเองนี่ไม่ได้เรื่องเลยว่ะวิ่งบนทางด่วนได้แค่ร้อยยี่สิบสู้รถกระบะยังไม่ได้เลยโคตรกระจอกเลย
ปกติก็ไม่ได้ขับรถเร็วอะไรวินี่แค่นี้ก็โอเคแล้วว่ะ
เอออีกปัญหาหนึ่งอ่ะรถเองอ่ะกูว่าเตี้ยไปหน่อยว่ะ ทางกลับบ้านเชียงใหม่อ่ะเองจำได้ใช่ไหมทางเข้าหมู่บ้านเราอ่ะมีช่วงหนึ่งขรุขระมีแต่หินเฮ้ยรถเองอ่ะไม่รู้โดนไปตั้งกี่รอย
ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้วแต่ปกติข้ากลับอ่ะข้าจะขับกระบะไปนะเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเองจะกลับอ่ะบอกข้านะข้าจะได้ยืมอีกคันหนึ่งให้
เอออีกอย่างอ่ะท้ายรถเองอ่ะมีรังนกอยู่สองกล่องใช่ไหม
อืมใช่ข้าว่าข้าจะซื้อไปฝากแม่ยายข้าแต่ข้าลืมไงว่าแต่มีอะไรป่ะ
ก็นี่ไงกูรีบไปบ้านแฟนกูไปหน่อยนานๆได้ไปทีจะเข้าไปมือเปล่าก็ยังไงยังไงอยู่กูก็เลยเอารังนกสองกล่องนั้นอ่ะให้แม่แฟนกูไปแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนให้ใครก็ให้เหมือนกันนั่นแหละไม่มีอะไรงั้นขอไปก่อนนะ
โอเครีบไปเถอะ
โอเค
ขอบใจมาก
เจอกัน ฮัลโหลครับ
ตี๋ เงินที่สต๊อกสินค้าไปอะ เมื่อไหร่จะโอนมา
เจ๊เอางี้ครับให้เวลาผมอีกสองเดือนได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะใช้คืนทั้งต้นทั้งดอกเลยครับ
ได้ ไม่มีปัญหา ดอกเบี้ยอะไรกัน พี่เชื่อใจเอ็ง
ครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยตี
เอาท็อปมาไม่บอกก่อนนะ
เออกูว่าจะมายืมเงินมึงสักสองล้านอ่ะอีกสองเดือนกูจะแต่งงาน
สองล้าน เอางี้เดี๋ยวให้ยืมก่อนล้านหนึ่งที่เหลือเองหาวิธีเองได้ไหม
อะไรนะแค่หนึ่งล้านเป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบปีเอ็งกลัวฉันไม่มีปัญญาคืนหรือไง เออหนึ่งล้านก็หนึ่งล้าน อย่าลืมโอนมานะ ไปฟ้าร้านข้างหน้า
เฮ้ยท็อปมึงเรียกกูออกมากินข้าวไม่เรียกไอ้ตีมันดีเหรอวะ
โอ้ยไอ้ตีเหรออย่าไปพูดถึงมันต่อหน้ากูเลยสองสามวันก่อนฉันไปหามันที่บริษัทบอกว่าจะยืมเงินแต่งงานสักสองล้านมึงรู้ไหมมันให้มาเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
หนึ่งล้านแล้วบอกที่เหลือให้ฉันไปหาเองแม่งเสียความรู้สึกชิบหาย
เฮ้ยท็อป เอ็งไม่รู้เหรอว่าช่วงนี้บริษัทไอเตียมันกำลังมีปัญหา สินค้าที่ไปสต็อกเขาไว้อะไม่ได้จ่ายเขามาเป็นเดือนๆแล้วนะเว้ย
ค่าสินค้ายังไม่มีตังค์จ่าย <laughs> สมน้ำหน้าแล้วคนอย่างมันอะเจ๊งไปได้ก็ดีบริษัทอะ
เอ็งพูดแบบนี้เอ็งไม่กลัวไอ้ตีได้ยินแล้วเสียใจเหรอวะ
ฉันเนี่ยนะกลัวมันเสียใจกูจะพูดให้มึงฟัง
พูดสิ ทำไมไม่พูดอ่ะ ไอ้ฝ่า มึงพูดถูกว่ะกูมันโง่เองที่คิดว่าคนแบบมันอ่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้ ฝ่า เรียกพี่มามีอะไรวะ
คือพี่ตี ผมไม่รู้จะบอกพี่ยังไงดีอะ
เราพี่น้องกันมีอะไรดีไม่ดีวะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปกับผมนะ
ที่คิดว่าคนแบบมันอ่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้
มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงตีมึงจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
ไม่ใช่ว่ากูดูถูกคนแต่กูคิดว่ากูได้ให้สิ่งที่สำคัญที่สุดกับมึงแล้วนะแต่มึงอ่ะไม่รับเอง
อะไร
หน้าไง
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ